สวัสดีค่ะ นักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 ทุกคนนะคะ วันนี้ก็พบกับคุณครู Kanyapak มันญาติอ่อน ในรายวิชาประวัติศาสตร์ วันนี้เราก็จะมาเรียนรู้เกี่ยวกับการเสียกรุงศรีอยุธยาครั้งที่ 1 และการเสียกรุงศรีอยุธยาครั้งที่ 2 โดยคุณครูจะนำคลิปวิดีโอ ภาพจำลองเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในการเสียกรุงทั้งสองครั้งนะคะ คลิปนี้คุณครูก็ต้องขอขอบคุณองค์การบริหารส่วนจังหวัดนนทบุรี ที่ได้สร้างสรรค์สื่อการเรียนการสอนที่เหมาะกับนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 ในการเรียนรู้รายวิชาประวัติศาสตร์ ซึ่งทำให้นักเรียนจะได้รับความรู้ความเข้าใจมากขึ้นนะคะ เดี๋ยวเราไปติดตามรับชมกันเลยค่ะ
ประวัติศาสตร์ชาติไทยเริ่มต้นที่อาณาจักรสุโขทัย เมื่อพ่อขุนบางกลางหาวเสวยราชย์เป็นกษัตริย์พระองค์แรก พระนามว่าพ่อขุนศรีอินทราทิตย์ หลังจากประกาศอิสรภาพจากขอม อาณาจักรสุโขทัยรุ่งเรืองอยู่ราว 200 ปี มีกษัตริย์ปกครอง 9 พระองค์ที่สำคัญคือ พ่อขุนรามคำแหงมหาราช ผู้ทรงประดิษฐ์อักษรไทย และพระเจ้าลิไท ผู้ทรงพระนิพนธ์หนังสือชื่อไตรภูมิพระร่วง จากนั้นก็ค่อยๆ อ่อนแอลง จึงถูกรวมเป็นอาณาจักรเดียวกับกรุงศรีอยุธยาเมื่อปี พ.ศ. 2006 กรุงศรีอยุธยาสร้างขึ้นเมื่อปี พ.ศ. 1893 โดยพระเจ้าอู่ทอง ตั้งอยู่บริเวณที่ราบลุ่มแม่น้ำเจ้าพระยาตอนล่าง ล้อมรอบด้วยแม่น้ำสามสาย คือ แม่น้ำเจ้าพระยา แม่น้ำป่าสัก และแม่น้ำลพบุรี จึงมีความอุดมสมบูรณ์และเป็นชัยภูมิที่เอื้อต่อการป้องกันข้าศึก กรุงศรีอยุธยาเจริญรุ่งเรืองมาได้ 219 ปี ก็ต้องเสียเอกราชให้แก่พระเจ้าบุเรงนอง เจ้ากรุงหงสาวดี เมื่อวันที่ 11 สิงหาคม พ.ศ.
2412 การเสียกรุงศรีอยุธยาในครั้งแรกนี้มาจากหลายสาเหตุที่สำคัญคือความขัดแย้งในราชวงศ์ระหว่างสมเด็จพระเจ้าจักรพรรดิกษัตริย์แห่งกรุงศรีอยุธยากับพระมหินทราธิราชพระราชโอรสกับพระมหาธรรมราชาเจ้าเมืองพิษณุโลกซึ่งเป็นพระราชบุตรเขยที่แสดงท่าทีฝักใฝ่พม่าประกอบกับมีขุนนางไทยชื่อพระยาจักรีเป็นไส้ศึกให้พม่ากรุงศรีอยุธยาจึงแตกพ่ายในที่สุดหลังโดนปิดล้อมอยู่นานถึง 9 เดือน
การที่เราเสียกรุงศรีอยุธยาครั้งที่1นะคะก็เกิดจาก2เหตุผลหลักๆค่ะเหตุผลที่1ก็คือสมเด็จพระมหาธรรมราชาซึ่งตอนนั้นเป็นเจ้าเมืองพิษณุโลกนะคะก็เอาใจออกหากไปฝักใฝ่หงสาวดีทำให้มีเรื่องบาดหมางรุนแรงกับกรุงศรีอยุธยาค่ะ จนกระทั่งเนี่ย สมเด็จพระมหาธรรมราชาทรงไปยุให้พระเจ้าบุเรงนองแห่งหงสาวดีมาตีกรุงศรีอยุธยา ประกอบกับเหตุผลที่2นะคะคือพญาจักรีค่ะซึ่งเป็นคนของอยุธยาแล้วถูกพม่าจับเป็นตัวประกันตั้งแต่ครั้งสงครามช้างเผือก รับอาสาเข้ามาเป็นไส้ศึก โดยแซงทำเป็นว่าหนีพม่ามาได้แต่ความจริงไม่ใช่หนีมาได้นะคะพม่าปล่อยมานะคะแล้วก็แกล้งตัดหัวผู้คุมเสียบประจานว่าเนี่ยพญาจักรีหนีมา เมื่อพญาจักรีเนี่ยกลับเข้ามาที่กรุงศรีอยุธยา ก็มาได้เจอกับสมเด็จพระมหินทราธิราชซึ่งเป็นพระมหากษัตริย์ในยุคนั้นนะคะ สมเด็จพระมหินก็ดีพระทัยมากที่เจอพญาจักรีก็ให้พญาจักรีเนี่ยบัญชากองทัพบัญชาการรบทั้งหมดของกรุงศรีอยุธยาค่ะ พญาจักรีก็สับเปลี่ยนตำแหน่ง ต่างๆที่จะต้องบัญชาการต่างๆก็เปลี่ยนนะคะผลจากการเปลี่ยนทำให้การป้องกันประเทศในยุคนั้นอ่อนแอลงมาก ภายใน1เดือนค่ะพญาจักรีก็ส่งสัญญาณบอกพม่าว่า เข้ามาตีกรุงศรีอยุธยาได้เลยค่ะ กรุงศรีอยุธยาถูกตีแตกหลังจากพญาจักรีกลับมาภายใน1เดือนค่ะเรื่องนี้ให้บทเรียนแก่เราว่า ถึงแม้ว่าชัยภูมิของกรุงศรีอยุธยาจะดีขนาดไหน มีแม่น้ำล้อมรอบทุกด้าน แต่สุดท้ายถ้าคนไทยแตกความสามัคคี เห็นต่างชาติดีกว่าไม่ว่าจะเห็นดีกว่าด้วยเรื่องอะไรหรือเห็นแก่ผลประโยชน์ที่ต่างชาติจะมอบให้ สุดท้าย ผู้ที่แพ้ คือประเทศดังเช่นกรุงศรีอยุธยาที่แตกเพราะสมเด็จพระมหาธรรมราชาและพญาจักรีค่ะ
หลังพ่ายแพ้สงครามพระเจ้าบุเรงนองแต่งตั้งให้สมเด็จพระมหาธรรมราชาเป็นพระมหากษัตริย์พระองค์ใหม่ของกรุงศรีอยุธยาโดยนำพระองค์ดำกับพระสุพรรณกัลยาพระราชบุตรและพระราชธิดาไปเลี้ยงดูในฐานะองค์ประกันอีกทั้งยังนำทรัพย์สินเงินทองและกวาดต้อนผู้คนไปเป็นจำนวนมากว่ากันว่าเหลือคนให้รักษาพระนครไว้เพียง 3,000 คนเท่านั้น หลังจากอยู่หงสาวดีราว7 ปี พระองค์ดำเสด็จกลับกรุงศรีอยุธยาเมื่อมีพระชนมายุได้16 พรรษา สมเด็จพระมหาธรรมราชาพระราชทานนามให้ใหม่ว่าพระนเรศวรและแต่งตั้งให้เป็นเจ้าเมืองพิษณุโลกเพื่อปกครองและฟื้นฟูหัวเมืองทางเหนือ แม้จะยังทรงพระเยาว์แต่พระนเรศวรก็ได้รับการยอมรับจากเจ้าเมืองทางเหนือว่าเป็นผู้มีพระปรีชาสามารถในด้านการศึกสงครามทรงนำยุทธวิธีการรบแบบใหม่มาใช้คือการรุกไล่ข้าศึกไม่ให้เข้ามาประชิดเมืองแทนการตั้งรับอยู่ในพระนคร ความเกรียงไกรของพระนเรศวรทำให้พระเจ้านันทบุเรงที่ขึ้นเป็นกษัตริย์พระองค์ใหม่ต่อมาจากพระเจ้าบุเรงนองเริ่มไม่ไว้วางพระทัยจึงคิดกำจัดพระนเรศวรระหว่างเดินทางไปช่วยหงสาวดีรบกับข้าศึกในฐานะเมืองประเทศราชแต่พระนเรศวรทรงทราบความเสียก่อนว่ากำลังโดนปองร้ายจึงประกาศอิสรภาพไม่ขึ้นต่อหงสาวดีอีกต่อไปเมื่อเดือน 6 ปีวอก พ.ศ. 2127 ที่เมืองแครงหลังจากที่กรุงศรีอยุธยาตกเป็นเมืองขึ้นของพม่านานถึง 15 ปี
พูดถึงสมรภูมิรบที่เมืองคังนี้ได้สะท้อนถึงพระอัจฉริยภาพของสมเด็จพระนเรศวรมหาราชอย่างชัดเจนค่ะ ในการชนะที่เมืองคังจะใช้เพียงกองทหารหรือใช้เพียงความกล้าหาญอย่างเดียวไม่ได้ แต่ต้องใช้ทั้งไหวพริบสติปัญญาความเป็นผู้นำของสมเด็จพระนเรศวรมหาราช เมืองคังเป็นเมืองที่ตั้งอยู่ตรงที่สูงค่ะ ก่อนที่ทัพของสมเด็จพระนเรศวรจะยกไปตีเมืองคังมีสองทัพเดินทางไปก่อนล่วงหน้า ปรากฏไม่ชนะเลยแม้แต่ทัพเดียวค่ะ สมเด็จพระนเรศวรก็ทรงศึกษาก่อนว่า มาแล้วเราไปถึงสองทัพแล้วแต่ไม่สามารถชนะได้เพราะอะไร ก็เพราะชัยภูมิค่ะทางนั้นน่ะเขาอยู่บนที่สูงและเขาก็จะมีการเนี่ยยิงหินลงมาศิลาคือหินนะคะยิงหินลงมาโดยชัยภูมิแล้วยังไงเราก็แพ้ค่ะ สมเด็จท่านก็ทรงใช้สตินะคะแล้วก็นำปัญญาค่ะสมเด็จพระนเรศวรก็เลยคิดว่ายังไงกันแล้วแต่ถ้าจะชนะเราต้องขึ้นไปจับตัวถึงบนภูเขาค่ะเพราะฉะนั้นพระองค์ท่านก็ให้มีทัพหนึ่งเนี่ยล่อหลอกข้าศึกเนี่ยอยู่ตรงนี้ ขณะเดียวกันก็เรียกพลทหารเนี่ยไปหาว่าจะทำไงที่จะขึ้นภูเขาได้สุดท้ายค่ะด้วยการรอเวลาสักระยะหนึ่งก็รู้ว่ามีทางลับในการที่จะขึ้นภูเขาแต่อยู่ทางหลังเขา และพระองค์ท่านเมื่อรู้ว่ามีทางลับก็ขึ้นไปบนภูเขาค่ะแล้วก็สามารถตีจนเมืองคังแตกได้ ตรงนี้ไม่ได้ใช้กองกำลังทหารอย่างเดียวแล้วก็ไม่ได้ใช้ความกล้าหาญอย่างเดียวแต่พระองค์มีพระสติปัญญามีพระอัจฉริยภาพ และถึงตอนขณะนี้ พอ พระเจ้านันทบุเรงได้ทราบว่าทรงทราบว่าสมเด็จพระนเรศวรเนี่ยมีพระอัจฉริยภาพขนาดนี้พระองค์ท่านก็เลยระแวงว่า ถ้าวันหนึ่งอ่ะ สมเด็จพระนเรศวรเนี่ยได้ขึ้นมาปกครองแทนพระราชบิดานั่นคือสมเด็จพระมหาธรรมราชา ก็จะเป็นยุคที่พระองค์ท่านอาจจะไปแล้วกลายมาเป็นลูกของพระองค์ท่านนั่นคือมังกยอชวาหรืออุปราชานะฮะจะขึ้นมาเป็นกษัตริย์เนี่ยเคียงคู่กับสมเด็จพระนเรศวรแห่งกรุงศรีอยุธยา จะเป็นเสี้ยนหนามให้กับลูกของพระองค์ท่านหรือพระราชโอรสนะฮะก็คือ พระมหาวราชาเพราะฉะนั้นเนี่ยพระองค์ท่านก็เลยจำเป็นต้องรีบกำจัดสมเด็จพระนเรศวรว่ากันนั้นแล้วก็เลยไปให้พญารามกับพญาเกียรติสองคนเนี่ยนะฮะให้ไปเป็นแบบ ไปจัดการกำจัดพระนเรศวรแต่สองคนเนี้ยนำข่าวสารตรงนี้ไปบอกกับ พระมหาเถรคันช่องซึ่งเป็นพระอาจารย์ของสมเด็จพระนเรศวร พระมหาเถรคันช่องก็นำเรื่องนะคะมาทูลสมเด็จพระนเรศวร สมเด็จพระนเรศวรก็ถ้าใช้ศัพท์ภาษาที่เป็นวัยรุ่นหน่อยก็คือก็ทรงรู้สึกไม่โอเคหรือพูดง่ายคือ รู้สึกว่าแทนที่จะได้รับคำขอบคุณหรือได้สิ่งดีๆจากพม่าเป็นการตอบแทนเพราะในช่วงนั้นเนี่ยเรายังเป็นเมืองขึ้นอยู่แล้วเราไปช่วยเขาตีเมืองคังแต่นี่กลับเรียกคนมาคิดจะกำจัดสมเด็จพระนเรศวรพระองค์ท่านก็เลยประกาศเอกราชค่ะหรือประกาศอิสรภาพให้กรุงศรีอยุธยาณเมืองแครงค่ะและนี่คือเหตุผลที่ทำไมเราต้องประกาศอิสรภาพต่อหงสาวดีทั้งที่เรายังเป็นเมืองขึ้นเขาอยู่ในยุคนั้นค่ะ
สมเด็จพระนเรศวรมหาราชขึ้นครองราชย์เมื่อวันที่ 29 กรกฎาคม พ.ศ. 2133 ทรงเป็นพระมหากษัตริย์นักรบผู้ยิ่งใหญ่ทรงรวบรวมแผ่นดินไทยจนเป็นปึกแผ่นมั่นคง พระองค์ทรงครองราชย์นาน 15 ปี เสด็จสวรรคตเมื่อวันที่ 25 เมษายน พ.ศ. 2148 สิริพระชนมายุ 49 พรรษา กรุงศรีอยุธยาเป็นเอกราชต่อมาได้อีก 183 ปี ก็ต้องเสียให้พม่าอีกเป็นครั้งที่สองเมื่อวันที่ 7 เมษายน พ.ศ. 2310 การเสียกรุงครั้งที่สองเกิดขึ้นในสมัยพระเจ้าเอกทัตโดยพระเจ้ามังระกษัตริย์ยอดนักรบของพม่าได้ยกทัพมาตีกรุงศรีอยุธยาโดยเข้ามาสองทางคือทางเมืองเชียงใหม่มีเนเมียวศรีหบดีเป็นแม่ทัพตีหัวเมืองเหนือลงมาจนถึงกรุงศรีอยุธยาทัพที่สองมาทางด่านเจดีย์3องค์มีมังมหานรธาเป็นแม่ทัพตีเมืองกาญจนบุรีเมืองสุพรรณบุรีเข้ากรุงศรีอยุธยา การศึกครั้งนี้เป็นไปอย่างง่ายดายเพราะการต่อสู้ของหัวเมืองต่างๆอ่อนแอมากพม่าสามารถเดินทัพผ่านเข้ามาได้โดยสะดวก พวกที่ต่อสู้อย่างเข้มแข็งเช่นชาวบ้านบางระจันก็ต้านทานได้เพียงระยะหนึ่งเท่านั้นเนื่องจากขาดการสนับสนุนจากอยุธยา ในที่สุดทัพหลวงของพระเจ้ามังระก็ถึงกรุงศรีอยุธยาในปีพ.ศ. 2309 ปิดล้อมกรุงอยู่ตลอดฤดูฝนจนถึงฤดูแล้งกองทัพอยุธยาทำได้เพียงตั้งรับอยู่ในที่มั่นเพื่อรักษาเมืองไว้เท่านั้นพม่าล้อมกรุงศรีอยุธยาอยู่1 ปีกับ2 เดือน กรุงศรีอยุธยาก็เสียแก่พม่าเป็นครั้งที่สอง การเสียกรุงครั้งที่สองนี้นอกจากเสียเอกราชแล้วยังเสียชีวิตของผู้คนไปนับแสนพระบรมมหาราชวังและวัดวาอารามต่างๆถูกเผาทำลายจนสิ้นผู้ที่ยังมีชีวิตอยู่ก็อดอยากแสนสาหัสถือเป็นการสูญเสียครั้งยิ่งใหญ่ที่สุดในประวัติศาสตร์ของชาติไทย กรุงศรีอยุธยามีพระมหากษัตริย์ปกครองรวม 33 พระองค์อยู่ในราชวงศ์ต่างๆ 5 ราชวงศ์นับอายุกรุงศรีอยุธยาเป็นราชธานีตั้งแต่แรกสร้างจนถึงปีที่เสียเอกราชเป็นครั้งที่สองรวมเวลา 417 ปี
การเสียกรุงครั้งที่สองสาเหตุหนึ่งก็เกิดจากการที่ พม่าไม่ได้ยกทัพมาเมืองไทยร่วม200ปีภายหลังเหตุการณ์ที่สมเด็จพระนเรศวรทรงยุทธหัตถีชนะสมเด็จพระมหาอุปราชาค่ะ ซึ่งตอนนั้นเองทางเราก็ประมาทคิดว่าเขาจะไม่ยกทัพมาเพราะ200ปีแล้วนะคะ ระบบการป้องกันประเทศเราก็ไม่เข้มแข็งไม่มีการเตรียมพร้อมว่าสักวันหนึ่งพม่าอาจจะมาก็ได้ ขณะที่ฝั่งพม่าที่ชนะ3ข้อค่ะ ข้อแรกคือ 1 เขาเปลี่ยนยุทธวิธีมา2ทางค่ะมาทั้งทางด้านเหนือแล้วก็มาทั้งทางด้านตะวันตก 2 เขามีความมุ่งมั่นคือรบตลอดเลยไม่ว่าจะเป็นฤดูฝนหรือฤดูแล้งความมุ่งมั่นตรงนี้มีส่วนทำให้เขาสามารถตีกรุงศรีอยุธยาแตกในครั้งที่2ค่ะ แล้วก็เรื่องที่3ยุทธวิธีค่ะที่พม่าใช้ในการตีครั้งนี้แตกต่างไปจากเดิมซึ่งเราอาจจะไม่ได้เตรียมรับมาก่อน นั่นคือการขุดอุโมงค์ ซึ่งถ้าเทียบกับทุกวันนี้ก็คงเหมือนกับรถไฟฟ้าใต้ดินนะคะขุดอุโมงค์มาจนถึง ตรงฐานกำแพงเมืองค่ะแล้วก็จุดไฟตรงรากของกำแพงเมืองค่ะจนกระทั่งกำแพงเมืองกรุงศรีอยุธยาถล่มลงมาและในขณะนั้นระบบการป้องกันประเทศของเราก็ไม่ดีค่ะ นั่นหมายถึงว่ากรุงศรีอยุธยาก็แตกในบัดดลค่ะ พม่าเข้ามาเผา ทำลายทุกสิ่งทุกอย่างที่เขาเห็นค่ะ วัดวาในกรุงศรีอยุธยาถูกพม่าเผา คงเหลือไว้เพียงวัดเดียว นั่นคือวัดหน้าพระเมรุ เนื่องจากใช้เป็นศูนย์บัญชาการในการยิงปืนใหญ่ระดมเข้ามาที่พระบรมมหาราชวังสมัยกรุงศรีอยุธยาค่ะ บทเรียนจากการเสียกรุงครั้งที่ 2 นี้ ทำให้เรารู้ว่าเราประมาทไม่ได้ค่ะ เราควรมีระบบป้องกันประเทศที่เข้มแข็งอยู่เสมอ เพื่อให้ต่างชาติเกิดความยำเกรง ไม่กล้าเข้ามารุกรานประเทศไทยค่ะ